คือมีคำถามถามมาว่า Mentor รุ่นดั้งเดิมนะครับกับ Mentor ที่ชื่อใหม่เรียกว่า Mentotr Extra gel มันมีข้อดีข้อด้อยยังไงต่างกันบ้างนะครับ สวัสดีครับนายแพทย์กรวัฒน์เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ ก็วันนี้ก็กลับมาเจอพวกเรานะครับใน Q&A ประจำสัปดาห์นะครับเนาะหลังสงกรานต์เนาะ ก็ คำถามที่น่าสนใจนะครับที่ถามมากันนะครับก็เป็นเรื่องของเต้านมนะครับ ก็คำถามในวันนี้นะครับก็เป็นคำถามที่ ระบุเจาะจงยี่ห้อนิดหน่อยนะครับเนาะก็เลยขออนุญาตพูดถึงยี่ห้อนี้เลยนะครับเนาะ คือมีคำถามถามมาว่า Mentor รุ่นดั้งเดิมนะครับกับ Mentor ที่ชื่อใหม่เรียกว่า Mentotr Extra gel มันมีข้อดีข้อด้อยยังไงต่างกันบ้างนะครับคนไข้อยากจะทราบเนาะเพื่อพิจารณา ในการผ่าตัดในอนาคตนะครับเนาะก็เล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าถุงเต้านมเทียมเนี่ยมันก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับก็มีทั้งคุณภาพสูงคุณภาพ ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเนาะเอาเป็นว่าที่ DRK ของเราเนี่ยจะเลือกใช้อยู่2ยี่ห้อนะครับหนึ่งก็คือ Mentor แน่ๆนะครับอันที่2ที่เราใช้คือเรื่องของ อีกยี่ห้อนึงคือ Motiva นะครับเนาะ วันนี้เนี่ยเราโฟกัสที่ยี่ห้อ Mentor ก่อน Mentor รุ่นดั้งเดิมเนาะกับ Mentor รุ่นใหม่นะครับ Mentotr Extra gel มันต่างกันยังไงบ้างนะครับเนาะก็ขออนุญาตชมกันในสไลด์นะครับ ก็ดังนี้นะครับเนาะก็รุ่นดั้งเดิม นะครับก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นก็จะมีอะไรที่มันใหม่มากขึ้นนะครับก็จะพัฒนามาเป็นรุ่น ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเราเรียกรุ่น Extra Gel นะครับ Extra Gel นี่ชื่อก็บอกคร่าวๆแล้วนะครับว่ามันมี ไซส์หรือ volume เพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าความพิเศษไม่ได้มีเฉพาะแค่นี้นะครับเราลองไปดูกันนะว่ามีความพิเศษอะไรบ้าง หลักๆก็คือว่าตัว ผิวของมันเนี่ยนะครับของตัว Extra Gel เนาะ มันจะบางลงนะครับบางลงประมาณ 35% เลยนะครับงั้นเวลาจับสัมผัสเนี่ยมันก็จะนิ่มขึ้นนะครับ พร้อมกับรูปทรงที่มันจะ โปรเจกต์หรือพุ่งมากขึ้นงั้นคนไข้ก็จะเห็น ตัวเนินเต้านมค่อนข้างชัดนะครับเห็นร่องนมตรงกลางก็ค่อนข้างชัดขึ้นมีหนำซ้ำเนี่ยผิวที่บางลง 35% ก็จริงนะครับแต่ว่าความแข็งแรงนี่มากขึ้นถึง 30% เพราะด้วยความที่วัสดุเนี่ย พัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับเนาะ อันนี้โดยเบื้องต้นเนี่ย <coughs> ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวดั้งเดิมหรือตัวปัจจุบันเนี่ย มาตรฐานไม่ได้ต่างกันนะครับเนาะเพียงแต่ว่า ในเทคโนโลยีที่ใหม่มากขึ้นนะครับมันก็จะมีประสิทธิภาพในบางอย่างที่มันมากขึ้นเช่นกัน ราคาก็อาจจะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับในแบบรุ่นที่ใหม่กว่านะครับแต่ว่ารุ่นเดิมเนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ใช้ได้แล้วนะครับ เนาะ ทีนี้มาดูเปรียบเทียบกันชัดๆเลยนะครับว่าความแตกต่างเปรียบเทียบกับ Mentor ตัวเดิม นะครับต่างกันยังไงบ้างนะครับมี 3 องค์ประกอบนะครับที่อยากจะให้ จดจำกัน ข้อแรกคือ wrinkle wrinkle คือรอยย่นนะครับด้วยความที่ extra gel เนี่ย extra คือมันมี volume เพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ผิวที่มันบางลง งั้นความตึงของพื้นผิวเนี่ยมันก็จะมากขึ้นนั้นรอยยับรอยย่นของตัวพื้นผิวเนี่ยมันก็จะน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นรุ่นใหม่ extra gel ก็จะดีกว่ารุ่นเก่าตรงนี้นะครับเนาะ ข้อที่2นะครับที่ได้คือ เนื่องจากเปลือกมันบางลงนะครับงั้น softness หรือความนิ่มเนี่ยของการจับสัมผัสเนี่ยมันก็จะดีกว่า เยอะเลยนะครับเนาะและข้อที่ 3 ก็คือ projection อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือความพุ่ง ของตัวเต้านมนะครับมันก็จะพุ่งมากกว่า ทรงหน้าอกทรงเดิมนะครับใน volume ที่พอๆกัน นะครับแล้วก็อันหนึงที่เขาเคลมไว้นะครับคือในกรณีคนไข้ที่ตัวผอมๆนะครับไขมันใต้ผิวหนังค่อนข้างน้อยเนื้อนมค่อนข้างน้อยเนี่ย Extra gel ก็สามารถเสริมได้นะครับโดยที่ไม่มีผลข้างเคียง มากอย่างที่คิดนะครับเนาะนี่คือ 3 ข้อนะครับถ้าจะ copy สไลด์หรือถ่ายสไลด์ไว้ก็อันเนี้ยที่คือสิ่งที่น่าถ่ายไว้เลยนะครับเนาะนี่คือข้อดีที่มากกว่าเปรียบเทียบกับ Mentor รุ่นมาตรฐานนะครับ ซึ่งก็ยังใช้ได้อยู่เนาะ งั้นสรุปเป็นภาพไดแกรมได้คร่าวๆดังนี้นะครับเนาะ softness นิ่มนวลนะครับเนาะก็ด้วยเปลือกที่มันบางลงนะครับ fullness นะครับเพราะว่ามันใส่เนื้อเจลได้มากขึ้นนะครับก็เลยมีความรู้สึกอิ่ม ของเนื้อเนินอกมากขึ้นนะครับแล้วข้อสุดท้ายคือ projection คือความพุ่งของตัวหน้าอกเนี่ยมันออกมามากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ทำให้ ทรงหน้าอกของคนไข้เนี่ยไม่ต้องใส่ volume ที่มากจนเกินไปก็มีหน้าอกที่ เต่งตึงใช้ได้แล้วนะครับเนาะก็ประมาณนี้นี่คือสิ่งที่ อยากจะสรุปให้พวกเราฟังนะครับในหัวข้อที่ถามกันมาใน Q&A ประจำสัปดาห์นี้เนาะ ที่ก็ให้ดูของเคสตัวอย่างเราบ้างนะครับในตัวอย่างที่เอามาให้ดูนี้ก็เป็นคนไข้ที่เขาเปิดเผยได้นะครับเนาะ ก็ให้ดูกันนะครับ เนาะก็เห็นว่าเต้านมเนี่ยก็ เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะในการแต่งกายแต่งเสื้อผ้าที่ทำให้มันดูสวยงามนะครับเนาะ before after ก็ แตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับ before นะครับอาจจะยังเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ after ก็เห็นได้ เปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนตามลำดับนะครับทางซ้าย นะครับก็จะเป็น before ทางขวาก็เป็น after นะครับเนาะก็ดีขึ้นตามลำดับเนาะ สไลด์ถัดไปเนาะก็จะเห็นนะครับข้างซ้ายเช่นเดิมนะครับเนาะ ก่อนผ่าตัดนะครับแล้วก็ หลังผ่าตัดก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนาะก็สวยงามดูอิ่มขึ้นนะครับเนาะ ก็จะเรียนให้ทราบนิดนึงนะครับเต้านมหลังผ่าตัดเนี่ยทรงจะยังไม่เป็นธรรมชาติ 100% นะครับกว่าจะเป็นธรรมชาติ 100% จริงๆเนี่ยนะครับก็ประมาณสัก 2 หรือ 3 เดือนไปแล้วนะครับถึงจะเข้าที่เนาะ ดูเคสถัดไปเนาะอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเนาะทรงอกก็สวยขึ้นเยอะมากเลยตามเดิมนะครับด้าน ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นรูปก่อนผ่าตัดแล้วก็รูป ขวามือก็เป็นรูปหลังผ่าตัดเนาะ ดูกันต่อไปนะครับ ปึ้ง เนาะนี่ก็เป็นตัวอย่างน้องที่สนิทกันเนาะเขาก็โชว์ให้ดูได้ใส่เสื้อผ้าก็มั่นใจขึ้นเยอะเลยนะ ก็มีหน้าอกหน้าใจเนาะมันไม่ต้องใส่ใหญ่มากหรอกครับคือจริงๆเนี่ยอันนี้พูดในฐานะผู้ชายเลยนะครับเอาความเป็นหมอทิ้งไปเนาะ จริงๆหน้าอกที่ใหญ่มากๆเนี่ยนะครับมันก็โอเคอาจจะดึงดูดสายตาผู้ชายในช่วงแรกนะครับแต่ว่าการดูแลระยะยาวผลข้างเคียงระยะยาวเนี่ยมันเยอะกว่าเยอะมากเลยนะครับ ในการเสริมหน้าอกที่ถูกต้องเนี่ยจริงๆจะต้องมีการวัดไซส์วัดขนาดหน้าอกของคนไข้จริงๆว่าเต้านมของเราเนี่ยเหมาะสมกับซิลิโคน ถุงเต้านมเนี่ยขนาดประมาณกี่ซีซีนะครับเนาะความสูงความพุ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่เขาจะวัดกันให้หมดเลยนะครับเนาะ นี่คือสิ่งที่อยากจะให้เรา ละเอียดในเรื่องพวกนี้ด้วยเนาะเห็นไหมครับสวยขึ้นเยอะแยะเลยเนาะ สวยขึ้นเยอะเลยนะครับในเคสนี้ก็เป็นเคสที่ทำค่อนข้างยากนะครับเพราะคนไข้มีภาวะให้นมจรวดด้วยนะครับ tuberous breast นะครับก็ไม่ได้แก้ตรงไปตรงมาเนาะ ก็วันไหนเดี๋ยวน้องใหม่ก็จะคงมารีวิวให้พวกเราได้ดูกันในเวลาถัดไป นะครับก็ ในเบื้องต้นก็คงจบ การนำเสนอนะครับปัญหาเรื่อง Q&A ประจำสัปดาห์นี้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ